ำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะเนาะ นะ บางหันป้าทิพย์เพิ่นก็เข้ามาล่ะนะ เพิ่นไลน์หาทางเน็ตนะ เพิ่นบอกว่า หน่อย แต่ตอนตะกี้นี่ โอ้ วิ่งไม่ขาดสายเลย เพราะเป็นถนนเมนใหญ่เนาะ อยู่ตรงนี้นะ เป็นถนนมิตรภาพที่จะออกไป ก็ยังดีนะคะ เจอกันหน่อยนึงก็ยังดีนะคะเนาะ เจอกันหน่อยนึงยังดีนะ สวัสดีจ้าเพื่อนดวงจ้านะ สวัสดีครับผมนะคะ สวัสดีครับผมนะ เช่นกันค่ะ วันนี้นะ ออกล่องทางไหนเนาะ เดินก็ยังดีนะคะ เจอกันหน่อยนึงก็ยังดีนะคะเนาะ เจอกันหน่อยนึงยังดีนะ สวัสดีจ้าเพื่อนดวงจ้า อ๋อ นะ ถึงบ้านพอดีมันบอกนะ เฮาก็หัวก็ได้ขึ้นเวทีนี่แหละ ขึ้นวังได้จัก 5 นาทีนะคะ มาคนเดียวค่ะ ก็แจ้งแน่ไป แต่วังใดนี่นะ วัยรุ่นกำลังพูดเพลินๆ วัยรุ่นมาแบบ อุ้ย เสียงดัง มันก็เลยได้ทั้งแบบอบรมเรียนรู้หลักการ แล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วย ปฏิ อันตอนนี้กี่ทุ่มนะ เขาก็เอาหมอนมาให้ เพราะว่านะ เก้าอี้มันเตี้ย มันเตี้ยกว่าจอคอมนะ เตี้ย ปลาดุกนะ ปลาดุกก็มีเยอะค่ะ ผมไม่รับแค่ไก่สด <laughs> ต้องรับทุกอย่างนะ รับทุกอย่าง รมรับใช้ชาติก็นะ เลิก 1 ทุ่มนะ เริ่มงาน 1 โมงเช้านะ เลิก 1 ทุ่มนะ เจอป้าวาดอยู่ <laughs> เหมือนกันนะ อยู่นครนายกนะ นะ ก็เลยบอก เออ เรามาเอาประสบการณ์นะ มาหาประสบการณ์ มา มีไนท์บาซ่าด้วย ก็เลยมีเยอะนะ รถเยอะนะ ขนาดว่ารถของโรงแรมที่ไปรับที่ทำงานนะ กว่าจะได้ยูเทิร์นมาห้องนะ ก็ทำงานไปเนาะ นะ พอสักหน่อยพิธีกรประกาศนะ พิธีกรประกาศได้เวลาพักราชนะ มีชื่อเสียงของโคราชเลยนะ ผมไปเดินแต่เซฟวัน เซฟวันก็กว้าง แต่ที่ชอบอีกหนึ่ง ทางนิวซีแลนด์บางใดนี่ตี 2นะ เพิ่นขึ้นเวทีตี 2 <laughs> ตี 2 ก็คือ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม พวกเฮาอยากให้เฮาเฮ็ดงานให้เนาะ ก็เลยต้องได้นั่น กินข้าวเสร็จก็ไปเดิน ตลาดนิดนึงไป สวนทางกันลูกมารอเราที่ห้องล็อบบี้เราเดินออกไปหน้าโรงแรม <laughs> นะโทรหากันไปโทรหากันมา ที่อำเภอก็มีงานประเพณีรับขวัญนกเป็ดน้ำนะปกติก็จัดนะ วิ่งในกรุงเทพ นะคะก็ขอบคุณนะคะให้เดินทางปลอดภัย เนาะให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อน เนาะถ้าจะไม่ขึ้นเวลาประสันว่า เดินทางปลอดภัยนะให้ครูสมหวังเป็นเพื่อนเด้ออย่าคุยเป็นเพื่อน <laughs> เดี๋ยวคุณประมวลก่อนคุณสมหวังนิดนึงมันสูงไป เนาะค่ะเนาะ ทักทายคุณดวงจันทร์จ้า นะทักทายไว้เด้อ นะสักทีหรือยัง อันนี้ก็เพิ่งมาเดินเป็นรอบที่สอง ก่อนหน้านั้นเคยมาอบรมมาแบบเดียวกันนี่แหละ นะมาแล้วก็เลยมาเดินตอนนี้ก็ตีสอง ตีสองแล้วนอนแล้วนอนกี่โมงกี่ยาม <laughs> เนาะ กินพาลูกกินข้าวยังสวัสดีจ้าน้องยุพาพร น้องยุพาพรสุขสบาย เนาะ ลูกไปไหม <laughs> ที่พอจะบอกได้ไหม ก็วางขายนิดหน่อยเนาะวางขายนิดหน่อย นะมาแล้วนะคุณครูชนะมาแล้ว เนาะ อันนี้ก็จะเป็นถ้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะถ่ายทอดสดนะอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ นะเพื่อนสุมา นะลูกหลานก็เลยส่งนะส่งรูปเข้ามานะในกลุ่มไลน์นะกลุ่มไลน์ครอบครัว อยู่แมนจ้าแมนนะแต่ยานโมล้อนี่แหละยานโมล้อก็เลยพอเปิดเวทีจังหน่อยนึง เนาะเพราะว่าทั้งมือเลยบ่ได้ เปิดดวงตาให้อยู่แต่อันนี้ก็จะเป็น นะอยู่กับอาตรงนี้เนาะ นะก็จะเอาไว้นะเอาไว้ดูเวลาดึกของคนไทยอีกแล้วเนาะถ้า6 โมงทางนิวซีแลนด์ นะก็จะไม่มีเพื่อนคนไทยเข้าไปหาอีก <laughs> นี่มัน นะ น้องสาวซากระทักทายนะคุณอันเพื่อนดวงจันทร์เนาะ นะ ก็จะได้ลงเวทีแล้วล่ะเพราะเพื่อนลืมเนาะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนลืม6 โมง นะเพื่อนๆก็6 โมงแล้วก็นะประกอบอาชีพของเราไป เนาะ ตามเขาเรียกว่าตามวิถีชีวิตของแต่ละน้องสาวซาเพิ่นก็อยู่ยโสธร ค่ะ แล้วก็เพื่อนเยดวงจันทร์เพื่อนดวงจันทร์เนาะ เพื่อนก็ทำงานอย่างว่าเนาะเราก็จับปลาสองมือก็อยากได้ทั้งสองตัวนะคะตอนนี้จับปลาสามมือแล้ว นะเฮาตุลาเพิ่งถึงบ้านก็ เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยเยอะอ๋อ อันนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยนี่ขนาดว่าเสาร์อาทิตย์ยังเยอะเลย นะ แล้ว เนาะ เดี๋ยว ก็จะใช้เป็นยังไงอากาศทางนู้น เมืองไทยเราตอน นะเราต้องยื้อจับเมาส์เนาะนะกับคอมพิวเตอร์ นะ คนที่มาตรวจด้วยกันส่วนมากก็จะเรียนอัน สูงเนินว่าสั่นจังสูงเนิน มา อุ้ยมาเต็มเลย ที่พวกเรานะกลัวว่าจะยังไงแล้วนะ ตามสบายเลยพระทิพย์ตามสบายเลย นิวซีแลนด์นะคุยกับเพื่อนๆค่ะ นะสวัสดีค่ะว่าที่ผอ.โรงเรียนคอนสวรรค์ <laughs> นะว่าที่ผอ.โรงเรียนคอนสวรรค์ด้วย นะคะ เลิกตอนทุ่มหนึ่งกินข้าว นะมีวิ่งทุกวันครับ4 คันวันละ3 เที่ยวอ๋อแสดงว่ามีแข่งนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นพวกปลาแซลมอนปลาอะไรพวกนี้ไม่มีใช่ไหมปลาทะเลมาอยู่โคราชค่ะผอ.มาอยู่โคราชนะมานั้นประชุมค่ะมาประชุม ยาวหน่อย นะกำลังเว้าเลิกเราก็เลยไปย่างตลาดอัน อีหยังเกาะไหนบาซ่าบ้านเกาะนะ ไปย่างตลาดไปหากางเกงมาใส่เพื่อนคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ นะคิดว่าถ้าไม่ขึ้นเวทีเดี๋ยว AI จะลืมเรานะคะ นะ AI จะลืมเรานะเลทเวลาเดี๋ยวเพื่อนเขาจะหาอีกนะเพื่อนเขาจะหาประทิปอีกเหมือนกับนะเหมือนประทิปหาอานี่แหละนะฉะนั้นอย่าเลทนะคะไปเลยนะได้ขึ้นแล้วเพื่อนยายแพรว นะช่วงนี้ก็ขึ้นมานะขึ้นมาดีอยู่ค่ะขึ้นมาดี นะไปเรื่อยๆเนาะ สวัสดีจ้าอีกหนึ่งดวงตา นะคะ รำพันยืนยาวมาแล้วงานเข้าตลอดเนาะค่ะเนาะ นะสวัสดีค่ะเพื่อนกินข้าวหรือยัง เพื่อนยายแพรวนะคะอัชรารักษาชน นะ ครูส่วนมากเป็นครูเนาะที่มาประชุมว่าเพิ่นก็สิเงียบเข้าห้องไผห้องมันแม่นบ่นะสวัสดีจ้าอาจารย์สมบัติที่อำเภอก็มีงานประเพณีรับขวัญนกเป็ดน้ำนะปกติก็จัดนะ วิ่งในกรุงเทพอ๋อธานิตา นะ อ๋อธานิตาสวัสดีจ้า นะ มาอยู่โคราชจ้ะมาอยู่โคราช นะรถในกรุงเทพยังเยอะอยู่ไหมคุณประมวล อยู่ในกรุงเทพนะ ตอนนี้โคราชก็ค่อยๆทยอย นะลงไปเป็น นะวัยรุ่นอายุไม่เกิน30-40นะมีนะมองซ้ายมองขวาเอ้ามีแต่เราทีนี้นะคะขึ้นช้าหน่อย นะก็นะคงต้องขออภัยนะคะ นะทำงานเพิ่งทำงาน นะออกจากห้องทำงานก็ประมาณ จะได้ไปหากันได้ เข้ามาพอดีเลยน้องเขากำลังอาบน้ำ <laughs> นะน้องก็กำลังอาบน้ำขอตัวเอาเครื่องเข้า ถ้าทางแถวนี้ก็เห็นเป็นรถตู้เนาะรถตู้ที่เป็นเขาเอิ้นถังเย็นเนาะแม่นบ่ เป็นคล้ายๆเคอรี่รถยังอัน อย่างน้อยก็นะได้ยืดแข้งยืดขา นะผู้เข้าอบรมไม่ยอมออกจากห้อง นะ สวัสดีจ้าท่านผอ.อยู่ตรงนี้ละใกล้จะเสร็จละ นะคะก็จะได้กรอกคะแนนของเด็กๆเนาะ บรรยากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่มาทำถ้าขึ้นสักประมาณ6 โมงถ้าบ้าน ถ้าเมืองไทยเราตรงประมาณเมื่อเช้านี้ไหมก็ไม่ใช่อีกเนาะ มันก็เป็นดึกนะคะไปตั้งเวที ได้เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆเขาก็จะรอประทีปเหมือนกันอย่าเลทเวลานะประทีปไปเลย นะคะเพราะถ้า นะคะไปตั้งเวที ได้เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆเขาก็จะรอประทีปเหมือน